ดูอากาศพี่น้องที่เยอรมัน แดด มีลมหน่อยหนึ่งมีเมฆหน่อยหนึ่ง คงจะไม่ได้เห็นหิมะแล้วเนาะ แดดร้อน <laughs> ไม่หนาวนั่นน่ะ ฉันยังไม่ได้ออกข้างนอกเลย <laughs> ทำงานบ้านอยู่ โอ้โห ดูอากาศ อากาศยังดีเลย เดี๋ยวจะออกไปเดินเนาะ <laughs> พาดูต้นไม้ในบ้านก่อน ปลูกต้นไม้ไว้ในบ้าน โหระพาไม่รู้จะรอดหรือเปล่าจ้ะ ขุดมาไว้สามต้น นี่ก็กำลังจะ พัดใบละจ้ะ มีสองแบบเนาะ เขาสวยมากนะเขาดกมาก ดอกไม้ในบ้านจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะถ่ายให้ดูแล้วแต่ต้นนั้น ยังบานไม่หมดเนาะนี่ มันบานเกือบหมดทุกดอกแล้วจ้ะ ฉัน ไม่ได้พาไปข้างนอกเลยจ้ะไม่ค่อยได้ทำคลิปจ้ะ สวยมากเจอแสงแดดดู <laughs> สวยเนาะ สวยสวยสวยถ่ายแล้วถ่ายอีก